7 คำนี้ห้ามพูดเด็ดขาด แม้จะสนิทกันแค่ไหนก็อย่าลามปามกัน เพราะความสนิทนี่แหละที่มันทำให้ไม่รักษาน้ำใจกัน พูดตรงจนเกินไป และถ้าคุณเผลอพูดคำเหล่านี้ออกไป นั่นแปลว่าคุณกำลังทำลายมิตรภาพที่ดีแบบไม่รู้ตัว 1. การขอยืมเงิน เพราะความสนิทเวลาเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็อาจจะทำให้เรานึกถึงเพื่อนที่สนิทเป็นคนแรก แต่คิดดูสิ ถ้าเราเอ่ยปากขอยืมเงินไปแล้ว แล้วเพื่อนไม่มีให้ยืม หรือไม่ก็ไม่สะดวกที่จะให้ยืม ทำให้เพื่อนอาจจะลำบากใจ ไม่กล้าจะปฏิเสธ และมันอาจจะเป็นการสร้างรอยร้าวเล็กๆ ระหว่างคุณกับเพื่อนก็ได้ 2. ทำไมโง่จัง ประโยคนี้แม้คุณจะพูดมันออกมาเล่นๆ แต่ว่ามันทำให้เพื่อนรักของคุณโกรธได้เลยนะ และเขาอาจจะไม่อยากคุยกับคุณต่อ คำพูดที่ไม่คิดของคุณอาจจะทำให้เพื่อนรักถอยออกห่าง ไม่อยากสนิทด้วย เพราะเขาเองคงไม่อยากมีเพื่อนปากไม่ดีแบบนี้ 3. คิดเองไม่เป็นหรอ ประโยคนี้มันคือการต่อว่าแบบไม่คิดเลย และคำพูดแรงๆแบบนี้มันไม่ควรเอ่ยออกมาเลย ไม่ใช่ว่าสนิทกันแล้วจะพูดอะไรก็ได้ การพูดแบบนี้มันเหมือนคนไม่มีความคิด เพราะฉะนั้นถ้าไม่ระวังคำพูด พูดไม่คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณต้องเสียเพื่อนแน่นอน 4. จะทำได้หรอ ก่อนที่จะพูดคำนี้ออกมา ควรคิดก่อนพูดนะ ดูให้ดีก่อนไหมว่าพูดเพื่ออะไร ถ้าไม่พูดให้กำลังใจกันก็ไม่ควรพูด เพราะคนฟังจะรู้สึกกำลังใจถดถอย ถ้าพูดคำนี้ออกไป มันก็บ่งบอกได้ว่าคุณไม่เชื่อในตัวเพื่อนของคุณด้วยนะ 5. แค่นี้ทำไม่ได้หรอ คำพูดเหมือนจะดูไม่มีอะไร แต่รู้ไหมว่าคนฟังรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที ถ้าเพื่อนของคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ คำพูดที่ว่าแค่นี้ก็ทำไม่ได้หรอ มันคือการดูถูกเลยนะ อาจจะทำให้เพื่อนเสียหน้า เสียความรู้สึก เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากการซ้ำเติมเป็นการให้กำลังใจดีกว่าไหม เช่น อาจจะพูดว่าไม่เป็นไร ลองใหม่ก็ได้ หรือเธอต้องทำได้ ลองอีกสักตั้งนะ 6. ไม่แสดงความเห็นเลยหรอ การที่เพื่อนไม่ออกความเห็นอะไร ก็อาจจะเป็นเพราะคุณไม่รับฟังเพื่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเช็คตัวเองก่อนว่าสิ่งที่พูดไปมันถูกไหม หรืออีกอย่างอาจจะเป็นเพราะตัวตนของเพื่อนคุณที่ไม่ชอบจะแย้งอะไรใคร เลยยกให้คุณเป็นฝ่ายตัดสินใจไปเลย 7. กล้าทำอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าคุณเผลอพูดคำนี้ออกไป เกี่ยวกับการกระทำที่มั่นใจของเพื่อนคุณ นั่นแปลว่าคุณกำลังว่าเพื่อนของคุณอยู่ ทั้งที่คุณอาจจะกำลังพูดเล่น แต่ความคิดคนเรามันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระวังคำพูดไว้ด้วย บางครั้งคนพูดอาจจะพูดโดยไม่คิด แต่คนฟังเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา